จุก W1 ดีไหม ถ้าเราชอบความสบายก็ถือว่าดี แต่ผมว่าเสียงไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้น เล่น Ashe แล้วกัน เพราะว่าผมคิดว่า Ashe ค่อนข้างเก่ง patch นี้ ไม่ Ashe ก็ Sojourn แหละ แต่อยากเล่น Ashe มากกว่า สวัสดีโคโคนัทเดสึครับ สวัสดีครับ สวัสดีจัน520ด้วย สวัสดีแลมเอ็กซ์สวัสดีครับ
You're hard to keep a scope on, Genji. Always so unpredictable.
Oh, I'm
พี่ลืมแก้แชท โอ้
Don't be.
มันแก้ยาก แฮะแป๊บนึงนะ
Keeps me sharp.
เดี๋ยวจบตานี้ละกดตานี้ มันแก้ยากอยู่ มันแก้ไม่ยากหรอก แต่มันต้องใช้เวลาแก้ แป๊บนึง ลืมเลย ท็อปซาเลีย ฝั่งตรงข้ามแพ้เลย ฝั่งตรงข้ามมีตอด2พังป้อมท็อปก่อน โอเค พี่อธิบายเรื่อง win con ได้ไหมครับ ก็ตามชื่อเลยครับ เงื่อนไขในการชนะ ถ้าเราอยากเข้าใจเรื่อง win con เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าทีมเราเด่นเรื่องไหนครับ แล้วเราก็พยายามโฟกัสเรื่องนั้น แล้วก็เราต้องเข้าใจว่าฝั่งตรงข้ามเด่นเรื่องอะไร เขาจะเล่นยังไงให้ชนะเรา แล้วเราต้องห้ามให้เขาทำสิ่งนั้น โอ้แค่ แนะนำ flex DPS หน่อยได้ไหมครับ Tracer Genji 2ตัวนี้มาตรฐานที่ควรเล่นได้ครับ ถ้าอยากเล่น flex DPS ตัวแรก ท็อปมีอัน ท็อปอันอานาโอเค ฝั่งตรงข้ามใช้ท็อปแล้ว เขามี Grav Nano Grav Nano คิริ mid fight โอเค High Noon ยังไม่มีแต่ใกล้แล้วล่ะ เขามี Grav นะเล่นตรงเนี้ย High Noon สวยครับ ฝั่งตรงข้ามใช้ Grav ใช้ High Noon มีคิริปะใช่มีเอ้ยคิริใช่ไหม ยังไม่ใช่คิริ win con ฝั่งตรงข้ามคืออะไรทำไงก็ได้ให้ซาเลียเล่นง่ายครับฝั่งเราก็เหมือนกัน win con เป็น win con เดียวกัน เพราะนั้นเราก็ต้องถามว่าตัวอะไรที่ทำให้ซาเลียเขาเล่นง่ายเราก็ต้องกดดันคนนั้นหรือไม่ก็กดดันซาเลียไปเลย แพ้ ulti ซับไฟนี่ ใช่ซับเขามีคิริโกะ ทอมอีกรอบหนึ่งไฮนูนใช้แล้วนาโน ท็อปนาโน ท็อปนาโน โดนปิดหน้าบ้านเลย ท็อปยอนเราทำ damage น้อยไปแล้วก็ตายง่ายไปนะปัญหาคือตรงนั้นเลยแต่ fight ที่เราแพ้ก็เป็น fight ที่แคสซิดี้ flank ด้วย ซึ่งก็ค่อนข้างน่าเสียดาย ส่วน fight ที่เราเปิดจากรถไฟที่ไอซาเลียเราไม่นับว่าเขามี grab แล้วเราไปเล่นตรงนั้นยังไงเราก็เสียเปรียบอยู่แล้วไม่ควรเข้าตรงนั้น แล้วก็แพ้ ulti เพราะ ulti ฝั่งตรงข้ามเยอะกว่า ใช่ เจาะไม่ไหวเจาะไม่ไหวเพราะเพื่อนเราไม่นับ ulti ด้วยครับไม่แปลกใจ เทเซอร์เกนจิเล่นต่างกันยังไง จริงๆแล้วเล่นเหมือนกันเลยครับคือสามารถเล่นกับเพื่อนก็ได้เล่นล้วงก็ได้ แต่เกนจิจะดีกว่าเทเซอร์อยู่เรื่องนึงคือเกนจิมีความสามารถในการล้มแทงที่ดีกว่าเทเซอร์ เพราะเกนจิเป็น shotgun เนาะ ส่วนเทเซอร์เป็นตัวละคร burst จะต่างกันตรงนั้น ด่านไหนที่ปกติแล้วจะเล่นเกนจิถ้าเกิดต้องขึ้น2ชั้น หรือด่านที่สามารถเข้าใกล้ศัตรูได้ด้วย dash เดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะ
A wanted man on the run.
เล่นเกนจิมากกว่า แต่ถ้า ด่านที่ต้องเล่นแบบต่อเนื่อง
I know
ไม่มี2ชั้นนะเขาจะเล่นเทเซอร์มากกว่า
Guess it's a good thing I'm heartless.
อยู่ที่ว่าเราชอบเล่นจังหวะเดียวหรือชอบเล่นหลายๆจังหวะถ้าเล่นหลายๆจังหวะก็เทเซอร์ อยู่ที่ทีมเราด้วย โอ้เจ็บ
How's it going?
เขากันได้แล้วก็กันได้ คิดแค่นี้พอ โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ เกือบตุย แต่พอมีโค้ชกันแล้วมันช่วยเรื่องเปลี่ยนตำแหน่งดีมากเลยนะ แต่ลืมว่าสลับฝั่งแล้วเราเสีย perk นะทุกคนด่านพวกด่านดันอะไรเงี้ย วิโดวิโดใจเย็น อุ้ยเกือบ สวย สวัสดีน้อง สวัสดีน้องใหม่ครับ ตอนนี้ top perk 2 up อะไรดีถ้าด่านนี้ผมแนะนำให้ติดฉากจะดีกว่าครับ เพราะว่าด่านนี้ไม่ได้สู้หน้าตรงด่านนี้สู้แบบเข้าพื้นที่ค่อยสู้เพราะฉะนั้นติดฉากจะดีกว่าครับ
We'll discuss your punishment later, Bob.
เอา เสียอิลารีไปแล้ว มันตีเราหมดแล้วอะเสียเปรียบเลยตอนนี้ ต้องเอาซาเลียเขาให้ตาย สวย ซาเลียเขาต้องตายซาเลียเขาต้องตาย ไม่งั้นจบเฮ เฮ้ย คิริอยู่ข้างหลัง เห็นไหมชุบได้ก็ไอ้ไม่ได้ เขากันได้เราก็ต้องกันได้ครับ อุ้ยนิดเดียว โอ้ย นะ yes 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 นะไม่ใช่ yes นะ <laughs> คิดบวกครับคิดบวก คิดบวกคิดบวกปกติเวลาเล่น Soldier วิ่ง off angle และ distract ศัตรูพอเขาหันมาสนใจก็หนีถ้า kill ได้ก็คือกำไรก็คือถูกครับเล่นถูกแล้ว Soldier ปกติเล่นอย่างนั้นแหละ วิ่งเอา คิดยังไงกับโลกของโอเอซ่าเหรอ ด้วยความที่เล่นโอวัต1มา ก็ต้องยอมรับว่าโอริซ่ามันโลโอริซ่ามันค่อนข้างน่ารำคาญครับ เพราะนั้นการกลับมาของโอริซ่าโลกของโอริซ่าทำให้โอริซ่ายืนค้ำได้นานขึ้น ปกติโอริซ่าจะไม่มี skill ในการยืนค้ำที่เยอะใช่ไหมแต่พอเราอัพโลโอริซ่าแปลว่าเรามี3 skill ในการยืนค้ำโหอย่างนี้หมุน cooldown มันมาก โอริซ่าจะกลายเป็นหนึ่งในแท้งที่แบบน่ารำคาญพอๆกับ ลัมปาต้าเลยในความคิดพุทธ